สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำนะคะ กล้องระดับนะคะ ยี่ห้อ PRECISION ค่ะ รุ่น AL 32 Pro ค่ะ สำหรับกล้องระดับนะคะ ยี่ห้อ PRECISION นะคะ รุ่น AL 32 Pro ค่ะ รุ่นนี้นะคะจะมีกำลังขยายอยู่ที่ 32 เท่าค่ะ สามารถส่องได้ไกลนะคะ 400-500 เมตรค่ะ จะมีระบบนะคะอัตโนมัตินะคะ บวกลบ 15 ลิปดาค่ะ ความละเอียดระดับระยะนะคะ 1 กิโลเมตร บวกลบ 1.0 มิลลิเมตรค่ะ จะมีโครงสร้างนะคะ กันน้ำนะคะ กันฝุ่นนะคะ IP54 ค่ะ ตัวกล้องนะคะผลิตจากอลูมิเนียมอลลอยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นระบบ Magnetic Damping System นะคะ เส้นสายใยจะนิ่งไวนะคะ ไม่คลาดเคลื่อนค่ะ ส่วนประกอบของตัวกล้องนะคะ ก็จะมีฐานกล้องนะคะ ฟุตสกรูนะคะ 3 เสาสำหรับปรับลูกน้ำ ฟองกลมค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวปรับซ้ายขวาค่ะ ตัวปรับโฟกัสนะคะ เลนส์2เส้นสายใยค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นเลนหยาบค่ะ อุปกรณ์นะคะที่จะได้ไปพร้อมกับตัวกล้องนะคะ จะมีพร้อมขาตั้งกล้องและไม้สตาร์ท4 เมตรค่ะ สินค้านะคะรับประกัน 1 ปีค่ะ ฟรี calibrate 2 ครั้งใน 1 ปีค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถเข้ามาเลือกชมสินค้าได้ที่โชว์รูม พีนัมเบอร์วันค่ะ ร้านของเราจะตั้งอยู่ในโครงการบิโซ ซอยบางนาตราด 23 หรือว่าโทรเข้ามาสอบถามที่เบอร์ 02-103-4542 ค่ะ ขอบคุณค่ะ